อันนี้แหมเอ้ยแม่แหมไม่ใช่แหมอะไรนะ
เนี่ยอี
แห P E
เอาให้รู้จักปลาแก
โอ้ยไงโพดทำให้ตัววะล่ะแหมไง
อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไร present day ทำให้น้องรู้จักน้ำนะจ๊ะ
น้องกูจักงามมาซื้อเพราะว่าเนี่ยตาน้องมันใหญ่ของน้องมันใหญ่ปลาหลอดเบิดโอ้โหชักงามแล้วก็ติดเจ็บไว้แล้วเราเจ็บเส้นลงเหรอแต่มันถือกับปฏิหารย์เราแหตาขนาดนี้โอ้หล่นดูหล่นดูถือโตปะ
อ่ะลุ้นดูว่าติดไหม
ถือโตปะ
เสียงมันทีแล้ว
อย่าถือดินเลยเนาะ
อุ้ย
อ่าอ่าโว้ย
อุ้ย
เราโยนมากวะ
ปลาแค่ปลาแค่แม่น้ำโขง
โยนมากวะ เฮ้ย
พ่อเอาใส่ไว้พ่อ
ใส่ไว้เลยใส่ไว้เลยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอันนี้
เออ
เอาไปยังไง
เสียบอยู่ดิ
กินอยู่
กิน